สวัสดีครับผมสิงห์เท่าครับมีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง กีตาร์ตัวโป่งตัวเนี้ยผมไปได้ ได้ซากมาอยู่ ลงขายใน market ของ Facebook ก็แหละแต่ว่าไปอยู่ใน แถวบ้านผมนครสวรรค์นี่แหละ ลงขายอยู่ สามร้อยบาทมีแต่เป็นเป็นซาก ยี่ห้ออะไรยี่ห้อเรียวเรียวโกะ ครับเป็นกีตาร์ อ่า Japan น่ะโกดัง Japan กีตาร์เก่า บิดหลุดแล้วก็ ลูกบิดไม่มีมีแต่ซากครับผมก็ไปดูเอ๊ะมัน มาดูดูท่าทางมันเฟดมันก็ยังใช้ได้แต่ว่าเออบิดนี้ลองน่าจะน่าจะมาซ่อมได้อยู่ แล้วก็ลูกบิดเรามาหาซื้อ อ่าใน Lazada Shopee ก็น่าจะได้อยู่แล้วก็ส่วน ที่ที่ผมชอบก็คือ ตรงหัวมันเนี่ยมันเหมือนของ Gibson มากเลยเพราะว่ามัน ยังไงอ่ะมันทำมันเหมือน Gibson ในด้านหลังเนี่ยผมก็เลยเห็นผมก็เลยซื้อไว้ ผมต่อเขาสองร้อย คือเลยเขาก็ให้นะพอไปทำมาปุ๊บผมเห็นปุ๊บดูเขาแบบดู ไม่ค่อยจะมีตังค์เท่าไหร่ผมก็เลยไม่ต่อเลยผมเลยให้เขาไปสามร้อยเลย ก็ เอามาเอามาบูรณะเอามาให้ช่างขีสักขีฮะ ให้เขาช่วยว่าพอจะทำได้ไหมแกก็ดูแกก็บอกเออโอเคทำได้อยู่ แกก็ มาใส่บิดใหม่ทำบิดใหม่ให้ นะครับบิดใหม่แล้วก็ เอาลูกบิด ลูกบิดถูกๆครับตรงนี้ ประมาณไม่ไม่ถึงสองร้อยของ ใน Lazada นะ บิดนี้ไม่ถึงร้อยแล้วก็ ตัวโลโก้เท่าไหร่แปดสิบเจ็ดบาท ไอ้ตัว decal มันเนี่ย Gibson เนี่ยตรงนี้ ทำค่อนข้าง ใกล้เคียงอยู่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็คออะไรก็พอใช้ได้ ก็มาทำฟื้นฟู ตกไปเสร็จรวมค่าทำด้วยอยู่ประมาณ พันเอ็ด รวมซื้อด้วยนะสามร้อย ก็ลืมซื้ออุปกรณ์มาก็ช่างเขียก็ ทำเท่าที่ทำได้ ก็ได้มาประมาณนี้ฮะก็ดูค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่าง พอเล่นได้ครับพอเล่นผมว่าผมกะทำผมจะเอาไปฝากพี่ชายผม ว่าพี่ชายผมก็ชอบกิน เหล้าก็เล่นกีตาร์โฟล์ก ในกลุ่ม ขี้เหล้าเขาก็จะไปฝากเขาฮะ ก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังก็ดู ว่า มันพอไป ไปวัดไปวาเขาได้ไหมประมาณนี้ก็ช่างเขียวก็สปาให้ ค่อนข้างดีเลย โอเคครับ